สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตมาอัปเดตข้อมูลครับในส่วนของหลายกลุ่มเลยนะที่ต้องบอกว่าจะได้รับเงินในวันที่ เก้า เมษายนนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับในรอบเดือนเมษายนนะปีงบประมาณ สองห้าหกสี่ เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเดือนเมษายนเนี่ยมีการเลื่อนนะครับในเรื่องของการจ่ายเงินมาเร็วขึ้นเนื่องจากนะครับมีวันหยุดสงกรานต์เนี่ยนะครับตรงกับนะวันที่จ่ายในรอบของปกติถูกไหมนะครับก็เลยมีการเลื่อนการจ่ายมานะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับอะไรบ้างนะครับมีด้วยกันห้ากลุ่มเลยนะที่ที่ได้รับนะครับในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่านะครับได้รับเนี่ยก็ใช้จ่ายนะในช่วงของวันหยุดสงกรานต์ได้เลยทีเดียวนะครับยังไงก็แสดงความดีใจล่วงหน้าด้วยนะครับเรามาดูกลุ่มแรกนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุโดยปกติเนี่ยนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถ้าเราดูรอบการจ่ายปกติถูกไหมครับก็จะมีการจ่ายในวันที่สิบของทุกเดือนนะฮะในในในเรื่องของปฏิทินการจ่ายนะนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันนะครับกลุ่มที่สองครับก็คือเบี้ยความพิการนะครับเช่นเดียวกันนะปกติก็จ่ายวันที่สิบนะฮะเขาจะมาพร้อมๆกันเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันปกติจ่ายวันที่สิบนะเงินค่าป่วยการอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านนะครับหรือเรียกว่าอสมแล้วก็อาสาสมัครสาธารณสุขนะครับหรือเรียกว่าอสส อันนี้ปกติเนี่ยจ่ายวันที่สิบห้าของทุกเดือนเลยนะในเดือนเมษายนนี้ก็มาเร็วนะนะครับก็คือวันที่เก้าเมษายนเนี่ยควบจ่ายเลยนะในเรื่องของกรมบัญชีกลางก็จะจัดให้นะครับเดี๋ยวเราไปลงรายละเอียดกันนะรวมไปถึงนะครับกลุ่มโครงการเราชนะที่เรียกว่ากลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาติดตามข้อมูลกันนะเรามาดูกลุ่มแรกก่อนเลยนะที่เรียกว่าเป็นกลุ่มเปราะบางแล้วกันนะครับที่ได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับอย่างที่หลายท่านรับทราบนะครับก็จะมีการโอนเงินให้จากกรมบัญชีกลางโดยปกติอยู่แล้วจริงๆในรอบปฏิทินปีหกสี่เนี่ยนะครับก็จะมีการโอนเข้าให้ในวันที่สิบใช่ไหมครับก็เดือนนี้มาเร็วอย่างที่บอกครับวันที่เก้าเมษายนเนี่ยรับในส่วนของเบี้ยนะครับยังชีพผู้สูงอายุนะครับซึ่งประกอบไปด้วยนะครับในเรื่องของผู้สูงอายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีนะนะครับอันนี้ก็ได้รับหกร้อยบาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีอันนี้ได้รับเจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วก็ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีอันนี้ได้รับแปดร้อยบาทนะครับแล้วก็ผู้สูงอายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปอันนี้ได้รับ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็แบ่งเป็นช่วงอายุด้วยกันนะครับสี่กลุ่มด้วยกันนะตามนี้นะครับก็จริงๆท่านได้รับอยู่แล้วนะครับผมนี่ก็เป็นการเอามาแบ่งปันและอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับวันที่เก้าก็อย่าลืมตรวจสอบตรวจเช็คนะทางด้านของผู้สูงอายุนะครับผมที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับกลุ่มต่อมาครับกลุ่มผู้พิการนะครับก็มีการจ่ายให้ในวันที่เก้าเมษายนนะซึ่งก็จ่ายเร็วเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับก็คือผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปี นะครับอันนี้ได้รับ หนึ่งพัน บาทซึ่งก็จะมีการโอนเข้าให้ในบัญชีนะที่เราได้รับนะครับเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งปกตินะต่อมาครับก็คือผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับอันนี้ได้รับแปดร้อยบาทก่อนในวันที่เก้าเมษายนนะแล้วก็อีกสองร้อยบาทเนี่ยท่านไปรับในวันที่ยี่สิบสองเมษายนซึ่งอันนี้ก็จะโอนเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะรวมแล้วก็เป็น หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็กลุ่มผู้พิการที่มีอายุสิบแปดปีนะครับแต่ว่าไม่ได้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอันนี้ก็ได้รับวันที่เก้านะครับเมษายนนะแปดร้อยบาทเช่นเดียวกันนะยังไงก็ลองตรวจสอบตรวจเช็คกันดูนะนะครับในกลุ่มที่สองกลุ่มผู้ที่ได้รับเบี้ยความพิการนะนะครับส่วนกลุ่มที่สามนะครับก็เป็นเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับซึ่งในส่วนของรอบปฏิทินอย่างที่ทราบก็คือถ้าโดยปกติก็เป็นวันที่สิบของทุกเดือนถูกไหมครับก็เป็นการจ่ายในวันที่เก้าเมษายนเหมือนกันนะครับได้รับหกร้อยบาทต่อรายนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินตกเบิกที่จ่ายย้อนหลังนะรวมไปถึงเงินจ่ายตรงรอบนะครับหรือเขาเรียกว่ารอบจ่ายปกตินะครับก็จะได้รับเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็กลุ่มที่สี่ครับก็คือกลุ่มอสมนะครับแล้วก็อสสนะครับอันนี้ปกติการจ่ายเนี่ยนะครับทางด้านของอสมแล้วก็อสสเขาจะได้รับวันที่สิบห้าของทุกๆเดือนเลยนะครับซึ่งทางด้านของกรมบัญชีกลางนะครับก็เลื่อนมาจ่ายนะครับในวันที่เก้าเมษายนนะอันนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับที่จะได้รับนั่นคือค่าป่วยการนะก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบร่วมกันแล้วกันนะส่วนกลุ่มที่ห้านะครับนั่นคือกลุ่มที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับกลุ่มนี้เนี่ยนะครับก็อยู่ในสังกัดโครงการเราชนะซึ่งก็แน่นอนครับว่ากลุ่มเหล่านี้เนี่ยเขาลงทะเบียนตั้งแต่วันที่แปดถึงยี่สิบหกมีนาคมอย่างที่ทราบครับว่าเริ่มตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ห้าเมษายนเป็นต้นมาแล้วถูกไหมครับและถ้าใครตรวจสอบแล้วก็ผลผ่านการคัดกรองนะครับหรือผ่านคุณสมบัติเนี่ยท่านก็จะได้รับเงินก้อนเลยนะ เจ็ดพัน บาทที่จะโอนเข้าให้ในวันที่เก้าเมษายนจำนวน เจ็ดพัน บาทนะครับผมนี่ก็เป็นลักษณะนะครับแจ้งและก็เตือนให้กับพวกเราได้รับทราบนะว่าวันที่เก้าเมษายนมีกลุ่มไหนอะไรอย่างไรที่ได้รับบ้างนะครับผมก็อย่าลืมไปตรวจสอบตรวจเช็คถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับเพื่อจะได้รับในวันที่เก้าเมษายนเนี่ยนะครับหลังจากนั้นก็เป็นวันหยุดสงกรานต์ท่านก็สามารถที่จะนำเงินเหล่านี้นะครับไปเขาเรียกว่าใช้จ่ายในช่วงของวันหยุดสงกรานต์ได้นะครับก็แสดงความดีใจด้วยนะครับส่วนกลุ่มอื่นๆขออนุญาตเป็นกำลังใจให้นะครับทุกๆกลุ่มเลยนะครับที่อยู่ในโครงการต่างๆของรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็รอดำเนินการอยู่ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับแล้วก็ผ่านการได้รับสิทธิ์นะครับโครงการต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็ได้รับสิทธิ์ตามที่ท่านตั้งใจก็เป็นกำลังใจให้นะครับติดตรงไหน นะครับก็พิมพ์มาแบ่งปันกันได้อยากทราบข้อมูลส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับก็พิมพ์แบ่งปันกันมาได้ครับก็ยินดีที่จะหาข้อมูลครับแล้วก็นำข้อมูลเหล่านี้นะครับไปแบ่งปันให้กับทุกท่านหรือสมาชิกของเราเนี่ยได้รับทราบร่วมกันนะครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข้อมูลนะแล้วก็ถ้ามีข้อมูลอื่นใดอัปเดตจากทางด้านของรัฐเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะนะครับนำข้อมูลมาอัปเดตให้กับสมาชิกของเราเนี่ยนะครับได้รับทราบกันอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้เข้าใจในสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะนะครับว่าต้องดำเนินการอย่างไรนะครับช่วยกันนะผมเชื่อว่าสิ่งที่เราแบ่งปันร่วมกันก็จะเกิดประโยชน์ร่วมกันแล้วก็ทำให้เราได้รับนะครับจากสิ่งที่ทางรัฐเนี่ยนะครับได้จัดสรรนะฮะมาให้กับพวกเราได้รับทราบนะครับแล้วก็ดำเนินการเพื่อได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับผมเอาละอย่าลืมนะครับในห้ากลุ่มเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกครับก็คือเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะกลุ่มที่สองก็คือรับเบี้ยความพิการนะครับกลุ่มที่สามก็คือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะครับกลุ่มที่สี่ก็คือเงินค่าป่วยการอสมและอสส กลุ่มที่ห้านะครับก็คือโครงการเราชนะของกลุ่มคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับที่จะได้รับในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะครับผมก็ขออนุญาตแบ่งปันข้อมูลกันนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ